Let's Marvin Gaye and get it on.
นี่นะครับก็จะเป็นการบั๊กของเกมนะครับคันนี้ผมแต่งเครื่อง 200,000 มาแต่งเต็มมันก็จะได้ 926 HP นะ แต่ว่าตอนนี้มันบั๊กอยู่นะครับเพิ่งเข้าเกมมาแล้วก็ไปแข่งเมื่อกี้นี้นะครับมันวิ่งอยู่ 7.2 วิ ก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะแต่ว่ามันผิดปกติไงปกติคันนี้เครื่อง 200,000 มันก็วิ่งอยู่ที่ 7 วิไปปลายถึง 8 วินะ วิธีสังเกต ที่มันบั๊กนะครับก็ มันจะเร่งแปลกๆอ่ะ ปกตินี่เครื่อง 200,000 มันจะ กดเบิ้ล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 แบบนี้แล้วรอบมันจะค้างอยู่ที่ 8,000 รอบนะ นี่นะครับปกติเครื่อง 200,000 มันจะเบิ้ลค้างแบบนี้นะครับ นี่เลย เนี่ยเบิ้ลกดค้างไว้มันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าเราย้ำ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 อย่างเงี้ยมันก็จะค้างแบบนี้นะครับแบบนี้คือไม่บั๊กนะครับ ขับปกติเลย แต่อันนี้มันไม่ค้างแสดงว่า เกมมันบั๊กอยู่นะครับเดี๋ยวมาแข่งให้ดู <coughs> เนี่ยปกติมันจะวิ่งจบแค่4เกียร์นะครับ มันก็วิ่งประมาณนี้เลย7 วิ.30 เครื่อง925เฮ้ยเครื่อง 200,000 น่ะ926 HP จริงๆเดี๋ยวออกให้ดูเนี่ย มันก็วิ่งแบบโคตรแรงอ่ะ เพราะว่าเกมมันบั๊กนะ เนี่ยเครื่อง926 HP อ่ะ แต่ว่าวิธีดูการบั๊กมันก็ เบิ้ลรอบไม่ค้างนะครับ มันก็เลยบั๊กนะ แล้วเข้าเกมไปแล้วมันก็ ลองเบิ้ลรอบดูนะครับ ถ้ารอบไม่ค้างนี่แสดงว่ารถมันบั๊กมันจะแรงผิดปกติเลย ก็ประมาณนี้เทคเล็กๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราลงรถนะ แล้วก็ขึ้นไปใหม่เนี่ย แล้วก็เบิ้ลรอบดูอ่ะมันจะค้างอยู่ที่ 8,000 รอบนะครับสำหรับเครื่อง 200,000 นะ เพราะว่าผมจูนเกียร์คันนี้มันก็ จูนเกียร์มาวิ่งให้ได้จบเกียร์4นะครับแข่งทางสั้นนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นการขับขี่นะครับก็ เครื่องมันบั๊กอยู่นะ ก็ลองดูมันเบิ้ลค้างไม่ได้อะ ในอย่างมันก็จะแรงผิดปกตินะครับรถมันขึ้นเร็วผิดปกติเลย ไอ้ที่ออกมาทำคลิปให้ดูเนี่ยเพราะว่ามันแบบนี้แหละ เพราะว่าเจอรันนี้ไปวิ่ง 7.26 อ่ะก็เลยงงนะผม